สวัสดีครับ วันนี้ สำหรับเชฟลืมสูตรนะครับ จะมาทำเมนูยอดฮิตที่หลายๆคนคงชื่นชอบ นั่นคือ กะหล่ำปลีผัดน้ำปลานะครับ ก่อนอื่นเรามาดูขั้นตอนการ ทำกันนะครับ ครับสำหรับขั้นตอนแรกนะครับ เรามาแกะ แกะกะหล่ำปลีกันนะครับ บางคนอาจจะใช้มีดใช้อะไรนะครับ แต่สำหรับผมนะครับ ก็คือใช้มือแกะออกเป็นชิ้นอย่างนี้นะครับ ชิ้นเล็กชิ้นน้อยก็ชิ้นใหญ่ก็สามารถตามใจชอบเลยนะครับผมก็แกะไปเรื่อยๆนะครับ แกะไปทีละกลีบนะครับ แบบนี้นะฮะไปจนหมดเลยนะครับ อีกเทคนิคหนึ่งนะครับในการที่แกะง่ายสำหรับผมผมจะ ตัดแบบนี้นะครับ เป็นการตัดระหว่างกลีบทำให้เราแกะ กลีบ กะหล่ำปลีได้ง่ายขึ้นนะครับ นี่คือ กะหล่ำปลี ที่เรา แกะออกแล้วนะครับ ก็จะได้ชิ้นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำต่อไปเลยนะครับ ครับขั้นตอนต่อไปนะครับ เรามา เตรียมหั่นกระเทียมนะครับ เพื่อที่จะใช้ในการผัดนะครับ ครับอันนี้คือตัวกระเทียมนะครับที่เรา ได้จากการหั่นนะครับ ก็ ชิ้นก็ประมาณนี้นะครับ สังเกตว่าผมจะ ไม่หั่นเล็กมาก เพราะว่าเวลาที่เราเจียวนะครับ มันจะหดตัวลงนะครับ ต่อไปนะครับเรามาเตรียมน้ำปลานะครับจำนวนสามช้อนโต๊ะนะครับสำหรับเทคนิคผมนะครับ จะใช้น้ำตาลนะครับผสมในน้ำปลาเลยนะครับ เพื่อที่จะใช้ในการผัดจะได้ไม่นานเพื่อรักษาความกรอบของตัวกะหล่ำปลี ตอนต่อไปนะครับเราเอาตัวกระเทียมที่เรา สับแล้วนะครับมาเจียวให้หอมนะครับ พอประมาณนะครับ เจียวไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าตัวกระเทียมเราจะเหลือง ใช้ไฟ ปานกลางนะครับไม่แรงไม่อ่อนจนเกินไป เริ่มเหลืองหอมแล้วนะครับ เราก็นำตัวกะหล่ำปลีลงผัดเลย ผัดไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อให้ผักยุบตัวนิดนึงนะครับ แล้วเราค่อยเติมน้ำปลานะครับ ตัวตัวกะหล่ำปลีที่เราได้นะครับ มันก็จะกรอบ ไม่อ่อนจนเกินไปนะครับ นี่คืออีกเทคนิคหนึ่งนะครับ ที่ทำไมผมถึงปรุงน้ำปลากับน้ำตาลก่อนนะครับ เพื่อที่เราจะรักษาความกรอบของตัวกะหล่ำปลี บางคนอาจจะ ใช้กุ้งแห้งผัดรวม ไปกับตัวกะหล่ำปลีกับ ตัวกระเทียมเจียวไปด้วยก็ได้นะครับแล้วแต่สูตรใคร นะครับ หรืออาจจะ แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลครับ เมื่อเราเห็นว่ามันอ่อนแล้วนะครับเราก็เติมน้ำ
ปลาที่เราปรุงลงไปเลย แล้วก็ผัดต่อไปนะครับ เสร็จแล้วครับสำหรับกะหล่ำปลี ผัดน้ำปลาของเรานะครับมาดูน้ำมาดูหน้าตานะครับหลังจากที่เราผัดว่ามันจะเป็นยังไงนะครับเมื่อเราจับน้ำปลามาลองดู
เสร็จแล้วครับในเมนูกะหล่ำปลีผัดน้ำปลา นะครับสำหรับเมนูที่ ชื่นชอบสำหรับใครหลายๆคนนะครับในคลิปหน้าจะเป็นเมนูอะไร นะครับก็สามารถกดไลค์กดแชร์และกดติดตามได้ในเพจเชฟลืมสูตรนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ